เอ่อไม่อยากพิธีรีตองอะไรมากนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เอ่อแก้ไขเรื่องของไอเทมไม่ drop ใน Windows สิบ ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะ เนี่ย คือนั่งแก้มาตั้งแต่เช้าแล้วอะคือ สิบเอ็ดโมงเพิ่งได้ เออ แล้วแม่งโคตรโมโหอะ สำหรับผมก็ใช้ PHP ห้าจุดสี่จุดสี่ห้า ปกติแล้วเขาใช้ ห้าจุดสาม กัน แต่ว่าตัวนี้มันก็ใช้ได้ ผมก็เลยอ่ะใช้ใช้ตัวนี้ไป ไม่เห็นไม่มีปัญหาอะไร โอเค วิธีการติดตั้งก็ <coughs> ไม่ยากนะ ผมตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็น PHP ตัวเนี้ย วิธีการใช้งานก็ไป Drive C นะ แล้วก็ลากตัว PHP ในโฟลใน WinRAR เนี่ย ลงไปเลย ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มแล้ว ผมตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ก็วิ มันง่ายเกินอะ <laughs> คือแบบไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> โอเค ต่อไปก็ PHP ตัวนี้ ติดตั้งเลยสำหรับ Windows สิบ ที่ผมใช้อะนะ ติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาติดตั้งตัวนี้ ก็เป็นอันเสร็จ การติดตั้ง จากนั้นก็ This Computer Property นะ Advanced มาตรงนี้ มาไอ้ตรง ข้างล่างนี่เลย สังเกตตรง แพทเนี่ย คลิก Edit กด New มันก็จะขึ้นให้เราใส่ ให้เราใส่ตามนี้นะ ตามที่ผมชี้เนี่ย ใส่ C PHP กดโอเคไป ผมใส่ให้แล้ว จะไม่ใส่เพิ่ม ก็เป็นอันการเสร็จ แพท พาร์ท พาร์ท แพท อืม ช่างหัวแม่ง ต่อไปก็ ไอ ไอ เอส มาในส่วนของ Handler Handler ช่างแม่งเอ้ยไอ้เหี้ย แต่มันคลิกไป คลิกขวา Add Module เนี่ย มันก็จะมีให้ใส่ค่าต่างๆ ผมใส่ไปแล้ว ก็ให้ไปพิมพ์เอาแบบนี้ ใส่แบบนี้ ตามช่องของมันเนี่ย โมดูลเนี่ย ใส่เลย ก็กดโอเค จากนั้นก็ restart หนึ่งที คลิกตรงเนี้ย restart ไป ก็เป็นอันว่าเสร็จในการแก้ไข ไอเทมไม่ drop นะ สำหรับ Win สิบ แม่เย็ด คือแบบว่า อัดไว้เตือนใจตัวเองด้วย คือแม่งต้องลง Windows ใหม่แน่ๆ มัน มันต้องมีสักวันอะแล้วกูลืมอะครับ <laughs> มันก็หลายๆคนที่ไม่รู้เรื่องอะนะ สำหรับพวกที่เปิดซอสตัวเองใน พี ซี อะ แล้วมีปัญหาพวกเนี้ย ก็เอาคลิปนี้ไปดูแล้วแก้ไขได้เลย แค่นี้แหละ บาย มีปัญหาก็เม้นๆไว้นะ ไม่ก็แอดเฟซมาคุย